คลิปนี้นะครับผมก็มีตัวช่วยงานช่างหรือว่างาน DIY มาให้เพื่อนๆดูกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับนี่นะครับเพื่อนๆมาแล้วนะครับตัวช่วยงานช่างหรือว่างาน DIY ที่ผมว่านะครับก็เป็นขาตั้งรองตัดหรือว่า Roller stand นะครับของแบรนด์ TMM TECH นะครับตัวนี้มาดูกันนะครับว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับก็ของเพิ่งจะมาถึงนะครับเพื่อนๆตัวช่วยงานช่างนะครับช่วยยังไงนำมาดูกันนะครับ นี่นะครับ โอเคก็คือตัวนี้นะครับเพื่อนๆเป็นขาตั้งที่สำหรับรองตัดชิ้นงานที่มันมีลักษณะยาวๆนะครับเพื่อนๆเราสามารถตั้งได้แบบนี้ นะครับชิ้นงานที่มีลักษณะยาวๆเช่นงานไม้งานอลูมิเนียมหรือว่างานเหล็กนะครับที่มีชิ้นยาวๆเราจะใช้ตัวนี้นะครับในการลองเวลาเราทำงานบนโต๊ะหรือว่าบนแท่นตัดสูงๆนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับนี่นะครับตัวชิ้นงานก็ทำมาจากเหล็กเลยนะครับเพื่อนๆเป็นชิ้นงานทำมาจากเหล็กนะครับผมส่วนด้านนี้ก็จะเป็นขานะครับแล้วก็จะมียางหุ้มนะครับกันลื่นตรงนี้ตัวบนนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวลูกกลิ้ง เอาไว้วางชิ้นงานแล้วก็เวลาเราเลื่อนชิ้นงานนะครับก็จะหมุนกลิ้งไปแบบง่ายๆนะครับไม่ติดนะครับตรงนี้เราจะสามารถปรับความสูงของตัวขาตั้งได้นะครับเวลาเราใช้งานนะครับบางทีโต๊ะนะครับอาจจะสูงต่ำหรือว่าแท่นตัดอาจจะสูงต่ำเราก็หมุนตรงนี้แล้วก็ยืดเหล็กขึ้นได้เดี๋ยวมาดูกันว่ายืดสุดได้เท่าไหร่นะครับอันนี้ผมยืดสุดๆเลยนี่นะครับผมได้ทำการยืดขาตั้งจนสุดนะครับมาดูกันนะครับว่าความสูงจากพื้นนะครับได้เท่าไหร่
สูงประมาณ98 เซนนะครับ
ปกติแล้วนะครับความสูงของโต๊ะทำงานนะครับก็จะไม่ได้สูงมากขนาดนี้นะครับอาจจะอยู่ช่วงระดับเอวของเรานะครับผมหรือว่าแท่นตัดก็จะอยู่ประมาณช่วงไม่เกินเอวนะครับผมมันจะทำงานสะดวกนะครับเวลาเราทำงานบนโต๊ะนะครับเพื่อนๆตัวนี้เหมาะนะครับเวลาเราทำงานบนโต๊ะที่มีชิ้นงานนะครับเป็นชิ้นยาวๆนะครับสามารถวางรองได้เดี๋ยวเรามาดูความกว้างนะครับของตัวลูกกลิ้งนะครับความกว้างของตัวลูกกลิ้งก็30 เซนนะครับผม ลูกกลิ้งลื่นดีนะครับเดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้เพื่อนๆดูนะครับว่าใช้งานอย่างไรนะครับนี่นะครับผมการใช้งานก็เราก็จะนำมาวางชิ้นงานที่มันยาวนะครับอันนี้เป็นโต๊ะทำงานนะครับที่ผมจะไว้ใช้เวลาทำงานอะไรนะครับก็สมมติว่าเราจะตัดไม้หรือว่าจะเป็นตัดเหล็กตัดอลูมิเนียมนะครับก็สามารถใช้ตัวนี้นะครับวางรองชิ้นงานของเราได้นะครับเพื่อนๆเราทำงานบนโต๊ะมันก็จะสะดวกสบายนะครับเวลาตัดเวลาจะทำอะไรนะครับอย่างนี้นะครับวิธีการก็คือเราปรับนะครับระดับให้เสมอนะครับเป็นแนวระดับเดียวกับโต๊ะทำงานของเราใช่ไหมครับเพื่อนๆเวลาเราจะใช้งานเรามีตัวนี้นะครับเราทำงานคนเดียวใช่ไหมครับไม่มีคนมาจับตัวชิ้นงานให้เราเห็นไหมครับเพื่อนๆ จะลื่นนะครับ อุปกรณ์ที่มาช่วยอำนวยความสะดวกให้กับเพื่อนๆช่างหรือว่าเพื่อนๆที่ชอบงานช่างงาน DIY เหมือนผมนะครับทำงานง่ายขึ้นนะครับแล้วก็สมมติว่าจะเป็นช่างที่รับงานนะครับผมก็ไม่ต้องให้ลูกน้องนะครับไปคอยจับชิ้นงานอยู่นะครับมีขาตั้งตัวนี้ก็เอาไว้ตั้งนะครับให้ลูกน้องไปทำอย่างอื่นนะครับไม่ต้องคอยจับนะครับเมื่อก่อนผมเคยไปทำงานร้านอลูมิเนียมนะครับสมัยนั้นก็คือเป็นตัวนี้แหละครับเป็นแท่นรองนะครับคอยจับอลูมิเนียมที่มันยาวๆไปให้ช่างเขาตัดนะครับแต่ถ้าเกิดเรามีตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องนะครับมีคนไปคอยยืนจับนะครับผมเอาคนที่จะยืนจับไปทำงานตรงอื่นนะครับแล้วก็ใช้ตัวนี้แทนนะครับสะดวกครับลื่นดีนะครับเนื่องจากเขาพับเก็บได้นะครับเพื่อนๆก็สะดวกในการเคลื่อนย้ายนะครับหรือว่าพกพาไปในหน้างานหรือที่ทำงานนะครับสำหรับพี่ๆที่เป็นช่างนะครับรับงานก็เหมาะเลยนะครับนี่เสร็จแล้วก็เอาใส่ในรถไปแค่นั้นนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ชอบงานช่างงาน DIY ของผมก็นะครับเวลาทำงานคนเดียวนะครับก็ง่ายนะครับไม่ต้องมีคนมาคอยจับนะครับบางทีเราจะทำที่งานยาวๆบางทีผมก็ต้องใช้แม่บ้านนะครับบางทีแม่บ้านไม่ว่างมาช่วยจับนะครับก็มีตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับสำหรับขาตั้งรองตัดหรือว่าตัว Roller stand ตัวนี้นะครับถือว่าตอบโจทย์พี่ๆช่างหรือเพื่อนๆที่ชอบงานช่างงาน DIY อย่างผมมากๆนะครับก็ให้ความสะดวกสบายนะครับในการทำงานนะครับสำหรับชิ้นงานยาวๆนะครับเพื่อนๆสำหรับราคาค่าตัวนะครับก็อยู่ประมาณ 1,300 กว่าบาทนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะแนบพิกัดไว้ในรายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้ตามพิกัดที่ผมแนบไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับผมจะมารีวิวหรือแนะนำอะไรดีๆให้เพื่อนได้ดูอีกนะครับก็อย่าลืมกดติดตามพร้อมกับรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ